ไปพี่น้องต่อ ย่างหาฮังมดแดงต่อ เฮียเฉินพาไปหาไข่มดแดง
ครับ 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 เอาข้างนอกนะครับ เห็นว่ามันแรง
เออ ค่ะ โอเค
ไปทางไหน กินแล้วบ้านเนี่ย
กินจนเปิดแล้ว ใส่ไปฟังไหน
เอาก่อนนี่ เอาก่อนนี่ เดี๋ยวเลย เร็ว เร็ว
เดี๋ยว
ไปจอดไปแล้ว ปลาเนี่ย เข้าไปเลย เอ้า
ถอย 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 เขาถอยรถ
ถอยเลย มันต้องออกกูเลยไหม
บอกไม่ได้ล่ะ
นี่เข้าไปเลย ไปไกลอยู่นี่ ไปไกลอยู่ เข้าไปเลย ชั่ว เข้าไปเลย ครับ เข้าไปเลย
ไป ทีมงานค่ะอีหลี ใส่ต้นนี้นะ อันนี้ต้นนี้หยัง ไป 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 ทางไหนเนาะนี่เนาะ พาเขาโคกเขาป่าไป เอาต้องขึ้นรถบ่ โอ้
เอา จับไว้ เอาไว้ เอาไว้ เดี๋ยวไปแล้ว
รถไปก่อนพี่น้องเอ้ย
จับไว้ก่อน จับไว้ เดี๋ยว
อึ๊บ
มึงก็พาไป มึงก็พาไปติง